ราคาพลังงานที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาถือเป็นโจทย์สำคัญของรัฐบาลที่จะต้องเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน และไม่กี่วันหลังจากแถลงนโยบายต่อรัฐสภา นายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เสนอครม.ปรับลดค่าไฟฟ้าสำหรับเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคม 2566 ลงถึง 2 ครั้ง ครั้งแรก 13 กันยายน 2566 ประกาศลดจาก 4 บาท 45 สตางค์ต่อหน่วย ลงมาที่ 4 บาท 10 สตางค์ต่อหน่วย จากนั้น 18 กันยายน 2566 ปรับลดลงอีกเหลือ 3 บาท 99 สตางค์ต่อหน่วย โดยมีผลทันทีเริ่มบังคับใช้ในรอบบิลเดือนกันยายน 2566 การปรับลดค่าไฟฟ้าลงไม่เพียงส่งผลดีโดยตรงกับประชาชน แต่ยังส่งผลทำให้ต้นทุนการผลิตสินค้าลดลงด้วย เพราะค่าพลังงานคิดเป็นต้นทุนของการผลิตสินค้า สัดส่วนเฉลี่ยประมาณ 10-20% ซึ่งราคาสินค้าจะปรับลดราคาลงได้ 3-5% การลดราคาพลังงานยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง จนมาถึงคิวของน้ำมันดีเซล เชื้อเพลิงหลักของภาคขนส่ง โดยครม.มีมติลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล 2 บาท 50 สตางค์ต่อลิตร โดยใช้กลไกภาษีสรรพสามิตและกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงมาบริหารจัดการ ส่งผลให้ราคาขายปลีกลดลง 2 บาทต่อลิตร ตรึงราคาไม่ให้เกิน 30 บาท ตั้งแต่ 20 กันยายน 2566 ถึง 31 ธันวาคม 2566 ตามมาด้วยการผลักดันลดราคากลุ่มน้ำมันเบนซินที่นายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เคยเสนอปรับลดราคาน้ำมันแก๊สโซฮอล์ 91 ลง 2 บาท 50 สตางค์ต่อลิตร แต่ยอมรับว่าเมื่อลงไปทำงานพบว่าอัตราภาษีสรรพสามิตสำหรับกลุ่มเบนซิน แก๊สโซฮอล์ทุกประเภทเป็นอัตราเดียวกัน ไม่ได้แยกแก๊สโซฮอล์ 91 ไว้ต่างหาก จึงต้องเสนอครม.ลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันกลุ่มเบนซินลง 1 บาทต่อลิตร จากที่จัดเก็บอยู่ 6 บาท 50 สตางค์ต่อลิตร ส่งผลให้น้ำมันดีเซลและแก๊สโซฮอล์ทุกประเภทมีราคาลดลง ลดหลั่นไปตามอัตราส่วนผสมของน้ำมันเบนซินชนิดนั้น และให้ใช้กองทุนของน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปบริหารจัดการ ซึ่งจะทำให้ราคากลุ่มน้ำมันเบนซินลดลงดังนี้ แก๊สโซฮอล์ 91 ลดลง 2 บาท 50 สตางค์ต่อลิตร เบนซิน 95 และแก๊สโซฮอล์ 95 ลดลง 1 บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ E20 และ E85 ลดลง 80 สตางค์ต่อลิตร มีผลตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 ถึง 31 มกราคม 2567
คณะรัฐมนตรีโดยกระทรวงการคลังเสนอว่าให้ทางกระทรวงพลังงานนะครับ ไปบริหารจัดการในเรื่องของกองทุน น้ำมันของเราต่อไป ซึ่งทางผมก็จะรับไปดำเนินการในส่วนที่จะสามารถทำให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนได้มากที่สุดครับ
การลดราคาพลังงานทั้งค่าไฟฟ้าและน้ำมันเชื้อเพลิง ถือเป็น Quick Win นโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ในการช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชน ในช่วงวิกฤตราคาน้ำมันเชื้อเพลิงยังอยู่ในระดับสูง แม้ว่าจะส่งผลให้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงต้องแบกภาระเพิ่มจากสถานะสุทธิ ณ วันที่ 29 ตุลาคม 2566 ติดลบถึง 74,292 ล้านบาท